ป๊กสัณณ์ชัยเผยมีปัญหากับหม่ำจ๊กมกจริงไม่คุยกันมาเป็นปีคิดว่าหักหลังธุรกิจน้ำปลาร้าลั่นคนที่จะเอามีดแทงคือหม่ำกลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงและให้ความสนใจกันอย่างมากและวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักสำหรับประเด็นที่หลายคนนั้นสนใจก็คือหม่ำจ๊กมกเล่าว่าครั้งหนึ่งตนเคยมีปัญหากับเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลถึงขนาดเกือบฆ่ากันตายมาแล้วล่าสุดเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลควงหม่อมถนัดแดกหรือสหัสวัตรชอบชิงชัยครับออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวโดยเจ้าตัวได้เผยว่าต่างคนต่างก็คิดว่าหักหลังกันเรื่องธุรกิจน้ำปลาร้าเป๊กสัณณ์ชัยนั้นเผยว่าเรื่องมันก็เกิดมา 2-3 ปีแล้วเราพาพี่หม่ำไปออกรายการเราและพี่หม่ำเขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยรู้หรือเปล่าเราเคยทะเลาะกันนะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นเคยขัดแย้งกันเรื่องธุรกิจน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าคือของเราเคยทำกับเขาซึ่งมันก็คือแบรนด์หม่ำแต่พี่หม่ำเขาก็ไปทำกับอีกบริษัทหนึ่งชื่อหม่ำแซบซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไปทำแล้วก็ไม่บอกเราเราก็โมโหไงแล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเขาก็โมโหเหมือนกันว่าเราไปทำอีกยี่ห้อหนึ่งเราก็ไม่ได้คุยกันเลยมารู้ก็ตอนนั่งกินข้าวกับหม่อมถนัดแดกนี่แหละหม่อมถนัดแดกนั้นกล่าวว่าเราเพิ่งไปออกรายการหม่ำโชว์กับแจ๊สโชว์มาพี่หม่ำก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่เลยก็พูดในรายการเหมือนแกเคืองเราด้วยเป๊กสัณณ์ชัยนั้นเสริมขึ้นมาว่าก็ควรเคืองไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันนั้นเราไปกินข้าวกับหม่อมถนัดแดกเขาก็บอกเป๊กเดี๋ยวเมื่อคืนนี้มีถ่ายกับพี่หม่ำนะเขาจะสัมพี่หม่ำเราก็เลยบอกว่าเหรอซึ่งหม่อมถนัดแดกนั้นพูดขึ้นมาว่าอันนี้เขาไม่ได้บอกอะไรเรานะเขามาเองคือบรรยากาศวันนั้นบอกเลยว่าที่พี่หม่ำพูดมันไม่ใช่ผิดนะที่บอกว่าจะแทงกันตายเรื่องนี้เรื่องจริงก็คืออยู่ในเหตุการณ์ตลอดสุดท้ายเราก็โดนไล่ออกมาหน้าห้องแต่เราก็ได้ยินพูดอะไรกันหมดเป๊กนั้นก็บอกว่าก็ไม่ได้คุยกันมาประมาณปีกว่าพร้อมบอกต่อว่าเราก็เข้าไปด้วยความโมโหแหละเราก็รักเคารพพี่หม่ำอยู่แล้วแต่พอเราเข้าไปแล้วพี่หม่ำก็บอกว่าเรื่องอะไรเรื่องน้ำปลาร้าใช่ไหมงั้นก็ให้มานั่งคุยซึ่งเขาก็พูดได้สัก 3-5 นาทีเราก็เข้าใจทั้งหมดแล้วเราก็ได้รู้ความเป็นมาเป็นไปว่ายังไงก็จากวันนั้นคืนนั้นเราก็โทรหาเขาทั้งคืนแต่เขาก็ไม่รับสายเลยหม่อมถนัดแดกนั้นก็เสริมขึ้นมาว่าบรรยากาศนั้นตอนนั้นก็มาคุนะเราก็ปิดแอร์ด้วยแล้วอยู่กัน2คนข้างในห้องเล็กๆก็มีมีดคนละเล่มอะตอนนั้นเขาก็กำลังจะเสิร์ฟสเต็กซึ่งคนจะแทงก็คือพี่หม่ำนะพี่หม่ำเขาขึ้นก่อนเลยเมื่อผู้สื่อข่าวได้ถามต่อว่ารับปิดคอมเมนต์ไม่กล้าอ่านบอกเคลียร์จบแล้วยันไม่เคยก้าวก่ายอีกฝ่ายเป๊กสัณณ์ชัยนั้นบอกว่าอ่านจนต้องปิดคอมเมนต์ไปเลยคุณอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องไปทำกิริยามารยาทแบบนี้กับพี่หม่ำหม่อมถนัดแดกนั้นเสริมขึ้นมาว่าจริงๆวันนั้นก็ได้เคลียร์กันชั่วโมงกว่านะเราก็อยู่หน้าห้องด้วยเขาก็เดินออกมากอดคอกันเขาก็ดีใจที่เขาได้พูดคุยกันในวันนั้นเราก็อยู่ในเหตุการณ์เรารู้ทุกอย่างเหมือนได้ปลดล็อกได้เคลียร์ใจกันแล้วเป๊กนั้นบอกว่าคือปลดล็อกเพราะว่าเราเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนซึ่งเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่เรานะเขาก็เลยตัดสินใจทำอันนั้นขึ้นมาเขาก็คิดว่าเป็นของเราเหมือนกันต่างคนก็ต่างเข้าใจว่าอีกแบรนด์หนึ่งเป็นของเราเป๊กนั้นเสริมว่าก็รักกันมากอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็เคลียร์กันจบแล้วครับก็ไม่ได้มีปัญหาไปก้าวร้าวอะไรกับพี่หม่ำเมื่อถามต่อว่าบอกที่ปล่อยเวลาให้มีความเข้าใจผิดกันเนิ่นนานเพราะเรื่องธุรกิจคือมันละเอียดอ่อนเป๊กบอกว่าก็มีหลายอย่างที่คนพูดเรื่องธุรกิจมันก็ละเอียดอ่อนก็ดีกันแล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าเราไม่ได้ไปก้าวร้าวอะไรกับพี่หม่ำเลยก็ยังเคารพรักซึ่งในคอมเมนต์นั้นเขาก็บอกว่าดูสายตาพี่เท่งพี่โหน่งสิเขาจะฆ่าเราเลยนะคือเราก็อยากจะตอบกลับเหลือเกินว่าเราไม่ได้ไปทำอย่างนั้นพี่เท่งพี่โหน่งเขาก็ไม่ได้ไปคิดอะไรแบบนั้นเขารู้อยู่แล้วเรื่องอะไรเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลกล่าวเปิดใจ